วิธีดูว่า micro SD ที่เราใช้เป็นแบบ Fat สามสิบสอง หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือดูแบบนี้เลยนะคะ เอา micro SD ของเรานะคะ ใส่ไปใน card reader แล้วเปิดจากคอมพิวเตอร์ดูนะคะโอเคนะคะ นี่เนาะดูที่คอมไปนะคะ ลองกด format ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า default ขึ้น exFAT นี่คือหมายถึงว่าการ์ดอันนี้เป็น exFAT นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้อันนี้การ์ดการ์ดอีกแบบสีดำนะคะ เมื่อกี้เป็นแบบสีแดง ลองใส่ไปดูนะคะโอเคเรามาดูที่ ไอ เอฟ นะคะลองคลิก format ดู อันนี้คือ Fat สามสิบสอง นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ การ์ด micro SD ที่สามารถใช้กับกล้อง Aston Ultimate X Wi-Fi นะคะ ที่ตามคู่มือเขาบอกว่ารองรับ นี่นะคะอขออนุญาตเปิดคู่มือ รองรับการ์ดไมโคร นี่นะคะ รองรับ Memory Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แต่เป็น Fat สามสิบสอง นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ได้กับการ์ดรุ่นเก่าสีดำแบบนี้นะคะ การ์ดรุ่นเก่าสีดำแบบนี้นะคะ เพราะตัวนี้จะเป็น Fat สามสิบสอง แล้วก็ต้องเป็นการ์ดแบบของแท้เท่านั้นนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันทันสมัยไปนะคะ เอ สอง นี่เราเขาบอกเราหาการ์ดที่มันเหมาะกับกับ Aston ก็คือต้องเป็นตัวนี้นะคะ ต้องเป็นคลาสสิบคลาสสิบอันนี้เขาเขียนว่าอะไร แบบสีดำๆเนาะคลาสสิบ ยู หนึ่ง ที่เป็นของแท้เท่านั้นนะคะ โอเค อันนี้คือวิธีดูการ์ดนะคะ